พรชัยเขาแก้วได้ขึ้นหน้าเน็ตและไม่เหลือเลยนะครับพรชัยเปิดมายังได้ครับชงมาพรชัยครั้งห่างเน็ตยังได้ครับเปิดอีกทีหนึ่งวันนิมิต โอ
นี่ครับ
้
แบ็ค ฟาดให้ดูครับลูกนี้ นานๆทีนะครับจะได้เห็นผู้เล่นตำแหน่งตัวเสิร์ฟขึ้นมาฟาดเอง
ไม่ได้เป็นตัวฟาดอาชีพเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ฝีมือการฟาดนี่ไม่ธรรมดาเหมือนตัวฟาดจริงๆเลยนะครับดู
ไฟบังคับครับเปิดเองชงเองแล้วก็ต้องฟาดแล้วครับไม่รู้ว่าพรชัยไปอยู่ไหน
ครับสวยงามครับลูกนี้
แม่ค่อนข้างจะขาดทีเดียวนะครับเกมของทีมขอนี่ของราชบุรีพรชัยครั้งหนึ่งติดบล็อกครับแล้วบล็อกออก
แต่ยังโชคร้ายครับชัยภูมิบล็อกมันแรงไปหน่อยมันเลยลูกมันเลยไปหลังคอร์ดนอกเส้นครับทำให้แต้มยังคงเป็นของ ราชบุรีครับนำห่าง 6-0 ครับลูกนี้